สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้บักเชฟสิพาพี่น้องมาเมืองนี่ครับรูปครอบครัวของกษัตริย์ หรือว่าในหลวงรอเก่าครับนะหลายคนอาจสิบ่เคยเห็นว่าสมัยพุ่นเนี่ยนะครับ ว่าหน้าตาของเพิ่นเนี่ยเป็นแบบใดอ่ะไปเมืองกันเลยครับ นี่ครับทุกคนครับรูปนี้เป็นแบบว่านะครับ เก่าและก็ดั้งเดิมนะครับพี่น้องนะผมให้เมืองก่อนนี่ครับ ลักษณะกรอบรูปครับ ของแท้แน่นอนครับ นี่ทุกคนเห็นกรอบปะครับ นี่นะครับบ้านใดมีแบบนี้โอ้โหถือว่า สวยงามครับพี่น้องเนาะอ่ะมาเมืองครับ นี่ในหลวงครับรอเก่า รอวะครับ สุดยอดนะครับนะครับปั้นเทพบุตรครับ นี่ครับ พระราชินีครับ งดงามครับพี่น้องนะครับป้านเทพธิดาครับพี่น้อง นี่ก็คือในหลวงรอเก่าแล้วกับพระราชินีครับ ฟังนี่ผู้ใดหูบ่ครับ นี่สมเด็จพระเทพนะครับ พี่น้องเมืองใกล้ๆเป็นจังไดครับป๊าดนะครับสมเด็จพระเทพผู้งามคักเลยครับ พี่น้องนะนี่ครับฝ่าซ้ายครับสมัยพุ่นนะครับนะรูปรอนะครับ นี่นะครับโอ้ภาพแบบว่าเกาแห้งครับบริษัทนี่ครับ จุฬาภรณ์ครับมื่อนี้กับภาพพี่น้องมาเมืองนะครับนะพระบรมมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรอเก่าพร้อมทางครอบครัวนะครับนะพระราชินีสมเด็จพระเทพนะครับนะสมเด็จฟ้าชายนะครับนะทุกคนกะเอามาฝากพี่น้องให้พี่น้องได้เมืองครับโอเคครับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ